พี่ใหม่พี่ใหม่
อืมวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนวันนี้เรามาเพื่อที่จะมาบวงสรวงว่ะเราจะมาบวงสรวงที่บ้านลงเลื่อยเนี่ยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกสถานที่เนี้ยพบไม้ตะเคียนเก้าสิบเก้าต้นในหนองน้ำ
โอ้ เออ นี่อย่างนี้ก็มีโอกาสสิใช่ไหม
เฮ้ยแน่นอนดิเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมันอยู่ทั่วโลกเลยและ
นี่เอาง่ายๆเมื่อคืนนี้นะฝัน
เออ อ่ะ เหรอ
ฝันว่าเนี่ยได้มาสถานที่แบบ
ฮะ
ที่มันแบบคล้ายๆแบบนี้แหละ
เหรอ
เฮ้ย
นี่แหละที่นี่เลยแหละ
หรือว่าฝันเราจะเป็นจริง
เฮ้ยมันต้องเป็นจริงดิเพราะข้าจำได้ว่าในฝันนี่เองจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเนี่ย
จริงป่ะ โอ้ย
โอ้โห
จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออโอ้โห
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วจะเอาเงินไปไหนล่ะเพื่อน
จะมีอะไรล่ะพวกเราอยู่ในสายบุญศิลปินดาราสายบุญก็ต้องการตะบุญดิเออ
อืมใช่นะเมื่อเราถูกเราต้องทำบุญนะ
นะ ใช่
สร้างกุศลให้กับตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ที่สำคัญนะเว้ยข้าจะพูดให้เองฟังก่อนว่าลำน้ำมูลเนี่ยตรงเนี้ยที่ค้นพบเนี่ยอาจารย์ตั๊กเนี่ยอดีตเจ้าวาดเป็นพระครูสังฆรักษ์อยู่นะตอนนี้ท่านลาสิกขามาแล้วและที่สำคัญเนี่ยท่านนิมิตเห็นต้นตะเคียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเออ
เหรอ อืม คือเจ้าแม่ตะตะเคียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ท่านมีพระนามแล้วนะตอนนี้ท่านมีพระนามมาแล้ว
ชื่อว่า
ชื่อว่าเอ่อพระนางสีตะไบทองสีตะไบเงินนี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่นี่ เออ ที่ที่ข้ามาบวงสรวงเนี่ยข้ามาถวายงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นท่านมีปณิธานว่าอยากจะสร้างวัดข้าก็เลยบอกเออก็ดีเหมือนกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมให้คนได้มีโอกาสได้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีศีลธรรมมากขึ้นเพื่อน
อือฮึ
เองว่าดีหรือเปล่าวะ
ดีเป็นความคิดที่ดีมากเลย
และไอ้ความฝันเมื่อกี้เนี่ยข้ายังชอบความฝัน
<laughs> ของฝันนี่คือ มันคล้ายๆว่ามัน มันเป็นเลข อะไรสักอย่างเนี่ยที่ที่มัน
เออ
เรานึกในใจว่าเออเราจะซื้อนะ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนนั่นเอง
ไม่แล้วที่สำคัญเองจะถูกเมื่อไหร่เนี่ย
ก็งวดนี้ไง
วันที่อะไร
วันที่สิบหก กันยายน
พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โอ้ยอย่างนั้นขัดของจริงเลยของจริงเลยนี่นี่นี่มาเลย
ไหนอะ เข้ามา
อ่าไปเลยไปเลยไปดูดีกว่ามันมีอะไรบ้างอะมามาดูดิ
มีปะเนี่ย
โอ้โห เหมาเหมาเหมา
เหมาเลยเหรอ
เออไม่ได้เมานะเหมานะ เอาเลขอะไรดีเพื่อน
บอกดีไหมเนี่ยบอกบอกบอกได้ปะ
บอกอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อนใช่ใช่ใช่เดี๋ยวข่าวมันดังเกินไปเออเอาจริงๆเลยเอาแล้วอะไรบอกมาเลยเนี่ยเดี๋ยวข้าแบ่งให้เองนะเว้ยข้าลงทุนเองไม่เป็นไรข้าเสียสละได้ไม่เป็นไรจริงดิ
บอกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมันเคลื่อนเนาะ เพราะมันมันเป็นฝันเนาะ เฮ้ย จริงเหรอโอ้ยเจอเพื่อน เราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรเออเราจะได้มีทำบุญกันมากมายอย่างเงี้ยเออนะแต่อย่าไปเล่นเยอะนะเว้ยเดี๋ยวไม่งั้นโดอาจจะล่มจมได้นะเว้ยเอาที่เรามีโชคเออ
เอาพอประมาณเนาะพอประมาณที่เราซื้อ
อ่า พอดีได้อ่าอ่า อ่า
อ่าครับ
นี่กำลังนั่งตรงนี้นะฮะ เราก็ พุทธบูชาผู้คนไหลมานักชา
นี่ใบนี้เลยนี่ใบนี้เลย
เข้าของไหลมา
ใบนี้เลย
หยิบมาเลยเพื่อนหยิบมาเลยอ่า อ่า
มีใบเดียวด้วย
ใบเดียวอีกใบเดียวไม่พออย่างนั้นอันนี้ข้าขอแล้วกันไปเลือกใหม่
เฮ้ย
<laughs> ข้าขอแล้วกันเพราะว่ามันมีใบเดียวว่ะ
โอ้ย นี่ เองรักเพื่อนมากเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรอยู่กับข้าปลอดภัยเอาใหม่เอาใหม่เออเชื่อเลยนะเออเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาเป็นคู่ดิเพราะมันมีใบเดียวมันแบ่งมันไม่ได้แต่ไม่ค่อยแบ่งกันอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเออ
ไม่น่าเชื่อ เออ
เทวดาเป็นพยานนะ
เออนี่นี่อันนี้ได้สองใบละ
ได้ได้ได้ใบโอเคอย่างนี้ได้ได้แบ่งกันอย่าเพิ่งเพิ่งแบ่งเอาเอาแบ่งนี่แบ่งนี่อุดหนุนมั่งเขาบอกแล้วว่าเขาบอกว่าอะไรเนี่ยฉลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นไหมฉลากการกุศลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
นะ
มาแบ่งมาแบ่งมาแบ่งกันมาแบ่งกันมาแบ่งกัน
แล้วก็ ได้ละไม่รู้นะ
เราเราไม่ได้บอกเขานะว่าเลขอะไรนะ
ไม่ได้บอกเลขอะไรนะไม่ได้บอกห้ามบอก
ว่าว่าใหม่ธนากรถ้าบอกถ้าบอก
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่บอกนะไม่บอกไม่บอกชัดๆหน่อยไม่บอกโอ้โห
เดี๋ยวเลขเคลื่อน เดี๋ยวเลขเคลื่อนหมด
อ่าอันนี้ของจริงเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ทำบุญ
ผมครับ
สวัสดี
เฮ้ยตังค์จ่ายเขาด้วย
เอาละโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไว้ก่อนแล้วกันนะได้ไว้ก่อน
โอเคครับ
นะได้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอานะ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวพบเรากันใหม่ในครั้งหน้าที่ตอนที่ไปแถลงข่าวเนาะ
ถ้าถ้าสมมติว่า
แถลงข่าว
สมมติว่าเรามีวาสนานะได้ถูกนะเราจะทำให้อำเภอสตึกเนี่ยได้มีผู้ชมภาพยนตร์เรื่องสิ่งนี้ฟรีเลยเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยเอาไม่เอา
อ้าวไม่เอา
โอ
อ่าโอ้เค
ยมาขายกลางไปมาเจ็ดคืน
แล้วก็เดี๋ยวพบเราที่กองสลากเลย
ถูกต้องครับผมครับ
สิบหกกันยายนนี้
สิบหกมันรางวัลออกรางวัลที่สิบเจ็ดดิ
อ๋อสิบเจ็ดใช่ไหมถึงขึ้นเงินได้ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคไป
เดี๋ยวพี่ๆนะชาวอำเภอสตึกนะร่วมยินดีด้วยนะอันนี้เขาเป็นพยานนะเทวดาเป็นพยานนะนะมนุษย์เป็นพยานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นพยานด้วย
เป็นพยานนะครับเป็นพยาน
โอ้ ครับผมดูนะครับผมไม่ได้บอกนะเลขอะไรเนี่ยมันเคลื่อนนะเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อน
โอเคครับงั้นก็
เดี๋ยวมันเคลื่อน
ครับ
เดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อนเดี๋ยวมันเคลื่อน
ให้ท่านผู้ชมไปเลยดิ
ฮะ
รีบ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 ไป
ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบไปกองฉลากอ่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้แค่นี้ก่อนนะครับไปดีกว่าครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้โชว์
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เว ภพกี่ชาติก็ดี จวบจนกระทั่ง สมันตาจักรวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สุนันตุ สักขโมกตัง จารุ เม คีริสิขา รันตเต จันตาลิเก วิมา เน วานะคา เน เคหะ วัตถุปีเขต สถิตณอาจารย์ตั๊กณบัดนี้เถิด สาธุ เอารวยรวยรวย ดังอีกรวยรวยรวย ดังอีกรวยรวยรวย เอ้ รุ่งเรือง สาธุ สาธุ
แม่สีสบายเงินแม่สีสบายทองจ้า
สา ธุ
ฉันมาอยู่กับหลวงพี่ท่านตั้งแต่ตอนที่อยู่วัดศิลาดงเค็ง ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มาอยู่กับท่าน ท่านก็พาไปเที่ยว
สาธุ
ไปเที่ยวลาวด้วย
โอ้
แม่ไม่ชอบ แม่หนูมาแทนเมื่อกี้แม่มาแล้วแม่บอกว่า พวกนี้อ่ะ เวลามาทำบุญทำแค่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ แล้วมันจะเอาเงินแสนเงินล้านอ่ะ ก็เลยให้หนูมาแทนแต่ว่าตอนนี้หนูอยากกินน้ำแดง รอก่อนรอก่อน พี่ให้บอกเก้าเก้าหนูไม่บอกเก้าเก้าหนูบอกแปดสองสี่
เอ๊ะถ้าวันนี้ผมจะอ่ะอยากจะเสี่ยงบ้างว่าจะซื้อเลขอะไรดี แนะนำว่าผมควรเป็นเลขอะไรดีครับ
ก็น่าจะเป็นสองหนึ่งแหละค่ะ เพราะว่างวดนี้มาบวงสรวงวันที่สิบสอง
ท่านผู้ชมครับสองหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ให้หวยนะครับ
หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ
<laughs> แล้วแต่โชคแต่ลาภนะครับ
เพราะว่า เพราะว่างวดที่แล้วก็สองเก้ามันก็มาออกเก้าสองใช่ มาบวงสรวงวันไหนก็ซื้อวันนั้นนะคะไม่แน่ก็อาจจะถูกเพราะว่าเลขดังด้วยอะค่ะ
ครับ